สาวไทโส้ กุสุมา แดนดอกกระเจียวบาน
กุ้งครับกุ้ง จุ้งครับจุ้ง ทางนี้ก็เป็นจุ้ง ทางนี้ก็ปลา ปลาแล้วก็มีปลานะครับทางนี้เป็นปลา เนื้อสวยๆเลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับ เดี๋ยวมา โลตัสครับผมเดี๋ยวไปหากับข้าวครับผม ไปเดี๋ยวไปหากับข้าวกินเย็นกับจารย์สุขครับผมเดี๋ยวไปเดินดูกับข้าวก่อนเพราะว่าหน้าแคมป์วันนี้ไม่มีขายครับผม กับข้าวหน้าแคมป์ไม่มีขาย หนูควันดูรถด้วย กับข้าวไม่มีขายครับเดี๋ยวจะเดินดูกับข้าวในโลตัสครับผม ครับ โอ้โห หินอ่อน ไปครับเราไปดูฟัง เมนูกับข้าวดีกว่า นะครับผม ไปดูฝั่งโซน โซนอาหารนะครับผม ว่ามีกับข้าวอะไรบ้าง พาชมรีวิวหากับข้าวเย็น กินข้าวเย็นกันนะครับ เราไปเน้นที่โซนโซนอาหารเนาะ โซนอาหารโซนผลไม้ดีกว่า นะครับ โซนอาหารโซนผลไม้ดีกว่า ทางนี้ก็จะเป็นปีกไก่นะครับโลละ ร้อยห้าสิบนะ ปีกไก่น่องไก่นะครับผม ขาไก่ จะมีขาไก่นะครับน่องไก่ ราคาครับ น่องไก่ เดี๋ยวจารย์สุข ดู ซื้อ นี่จะเป็น เนื้อหมูเนื้อหมูเนี่ย
นี่ถูกไหม
เนื้อหมูฮะ
เนี่ยเนี่ย
นี่จะเป็นเนื้อหมู
ร้อยสิบสี่
อืม เนื้อหมูใช่ไหม
อืม
ฮะไม่เอาสักโลอ่ะ
เออ
ติดไว้เลยอ่า เอาสักโลครับเนื้อหมูครับชุดนี้ สักหนึ่งโลนะครับ
นี่มันติดมันอยู่
ก็ติดไว้สักโลว่า เนื้อหมู สามชิ้นพอดีโล ชิ้นนี้ อืมนี่ละ สามชิ้นหนึ่งโล อ่านี่ครับผม เออ กุ้งครับกุ้ง จุ้งครับจุ้ง ทางนี้ก็เป็นจุ้ง กินจุ้งกินจุ้ง กุ้งครับผม อันนี้ถุงเท่าไหร่นะ ร้อยแปด ราคาหนักอยู่ครับพี่น้อง กุ้งร้อยแปดสิบกว่าบาท อันนี้ก็ปลา ปลาแล้วก็มีกุ้งด้วยครับผม ตอนนี้มีกุ้ง กุ้งก็มี นะครับ
ก็คือใส่
ฮะ
ใส่
ไส้เหรอ ไส้มันย่างไม่ทันอ่ะเด้ ปลานะครับตรงนี้เป็นปลา ฝั่งนี้จะเป็นกุ้งสดๆ กุ้งสดๆครับฝั่งนี้ ชุดนี้จะเป็นไก่หมักย่างแล้วเนาะ หมักเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในเครื่องหมัก เครื่องหมัก นะครับ จะเป็นเนื้อโคขุนคุณภาพดีนะครับโคขุนนำเข้านะครับโอ้โห สีสันน่ากินมากเลยครับ สีสันสวยงามน่ากินมากเลยฝั่งนี้เป็นสำเร็จแล้วครับผม ทุกอย่างแพ็คใส่ถุงอย่างดีเลยครับฝั่งนี้จะเป็นกุ้งนะครับผม กุ้ง โอ้ มีกุ้ง เวฟกินได้เลย นะครับฝั่งนี้
เวฟกินได้เลย
เวฟกินได้เลยฝั่งนี้นะครับ โอ้สินค้ามีเยอะแยะมากเลยแซลมอนแซลมอน จัดไปครับแซลมอนครับ รอเงินรอได้ตังค์ก่อนครับ เราค่อยจัดแซลมอนนะครับผม ตอนนี้ ยังไม่ได้ตังค์นะครับผมเดี๋ยวกิน กับข้าวแบบถูกๆไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้กับข้าวเลยครับผมไม่รู้จะซื้ออะไร
เอาเนื้อไปนี่เหรอ
ย่างไม่ทันละมั้งดูปลาไป เพราะว่าเราย่างไม่ทันไม่ดูไม่ปลาก็เป็นหมู
เอาไปทำน้ำตกนะ
น้ำตกน้ำตกเบื่อแล้วน้ำตก เดี๋ยวไปดูปลาดีกว่าครับผม กุ้งดีกว่าป่ะ กุ้ง นี่ปลาสวาย นี่เป็นปลาสวาย
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ครับนี่เป็นปลาสวายอันนี้ปลาช่อน ปลาช่อน กุ้งดีกว่าครับผม
มันมืดแล้วไม่รู้จะกินอะไร
คั่วกุ้งดีกว่า นะครับผม คั่วกุ้ง คั่วกุ้งอร่อยๆนะครับผม เมนูเยอะแยะเลยครับผม แต่ไม่รู้จะเลือกทานอะไรดี ดูโซนผลไม้ก่อนครับผม ผลไม้ก็จะมี ผลไม้เยอะแยะมากมายนะครับมีแอปเปิ้ลมีส้มนะครับผม แพ็คละร้อยเก้าบาทน่าก็น่าซื้อนะครับผม แอปเปิ้ล นะครับ โซนผลไม้ เยอะแยะมากมายแล้วครับพี่น้อง สวยงาม ผลไม้ครับ หนูกรซื้อผลไม้กินนะ เนี่ย
กองพ่อก็
ฮะอ๋อลองกองยังมีอยู่
มากระเดะ อยากได้มะนาว
มะนาว มะนาวก็เอา มะละกอสับปะรด โอ้ เยอะแยะมากมายเลยครับผมสินค้าของเรา
ไอ ไปดูไอ้ต้นหอมผักชี
หอมผักชี หรือจะเอาหอมผักชีครับผม มันต้องลดมัน หอมผักชีไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับ หอมผักชีไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับ
เฮาของเฮามีบ่วะ
ไม่มี เอาไหม
มันกำเท่าไหร่ยี่สิบห้าเลยเหรอ จะได้ไม่ต้องแวะใช่ไหมเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะมา
สิบห้ายี่สิบห้าใช่ นะครับเดี๋ยวได้หอมผักชี
ที่จริง มันเป็นขีดพ่อ
ฮะ
ขีด
เป็นขีดเหรอ
เอานิดเดียวก็ได้
อ๋อ
เอาดึงเอา
นี่ไง
นะ
เป็นขีด
เอาเป็นขีดเอา
ขายเป็นขีดครับผม หอมผักชี
สายตาเหลือกอะไรขนาดนั้น
ครับผมเดี๋ยวจารย์สุขเอาส้มไปนะครับผม ไว้กิน ส้มได้ส้มไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้โซนนี้จะเป็นพริก มีพริกมีมะเขือมีถั่วนะครับผม โอเคครับผม ก็กับข้าวของเราก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผม มืดแล้วครับผมออกไปโอ้โห มืดพอดี เดี๋ยวจารย์สุขก็จะขอตัวกลับแล้วครับผม หลังจากเราได้กับข้าวแล้ว นะครับ ออกจาก โลตัสก็มืดพอดีพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องครับผม นี่นะครับ
ไม่เอาพูดเดี๋ยวค่อยโอนให้
ได้กุ้งครับไปโลตัสมาพี่น้อง กุ้งคั่วเกลือนะครับผม กุ้งคั่วเกลือ ได้กุ้งพี่น้องเราจะกินอะไรเนาะ นี่แหละครับ
ใส่กระเป๋าหลังมา
เอากุ้งนี่แหละครับผม
มีครับไม่เคยหา
อือหือกำลังเดือดๆเลย
เย็นๆนู่นแหละ
กุ้งคั่วเกลือ
ประมาณ
เมนูข้าวเย็น กับจารย์สุขนะครับผม
นี่แหละมันไม่เกินหรอก
จารย์สุขก็จัด
บอกว่าไม่รับก็ไลน์มา
จารย์สุขก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์สุขด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
คือว่าใส่ถุงพลาสติก